เป็นความย้อนแย้งแล้วกันเพราะผมเคยรายงานเรื่องของคน Gen Z นะที่บอกว่าโอ้ยไม่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าต้องการให้ กลับมาทำงานที่ทำงานมากๆเนี่ยก็ จะลาออกนะล่าสุดมีผลสำรวจออกมาครับจากสมาคมจัดหางานของอเมริกาอันนี้เราพูดถึงเราเรียกว่าอะไรตลาดแรงงานในอเมริกาแล้วกันนะมีการเปิดเผยออกมาครับว่าจากกลุ่มตัวอย่างคนอเมริกากว่า 2,000 คนนะพบว่า 28% ครับยอมรับว่ากลัวครับ กลัวว่าจะถูกเลิกจ้างในปี 2024 นี้นะแล้วก็ 37% ของคนที่กลัวเนี่ยกลายเป็นคน Gen Z ครับที่มีอายุอยู่ในช่วง 18-27 ถามว่าทำไมครับเพราะคน Gen Z เนี่ยเขามีหนี้กู้ยืม เยอะนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะก่อนที่จะไปดูของคน Gen Z เนี่ย อัตราความกังวลของคน Gen X กับ Gen Y เนี่ยอยู่แค่ 35% นะน้อยกว่านะเพราะว่าคน Gen Z เนี่ยไปถึง 37% ส่วน Baby Boom นะเหลือแค่ 11% แน่นอนแหละพอแก่แล้วก็คิดว่าอีกแป๊บนึงก็เกษียณแล้วเลยไม่ค่อยกังวลนะครับ 40% ของพนักงานโดยรวมทุกช่วงอายุเนี่ยระบุว่าหนี้สินในปัจจุบันเนี่ยมีอิทธิพล มากๆนะคือเขาก็พยายามที่จะแบบกอดงานเอาไว้ไม่อยากโดนไล่ออกนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าโดนไล่ออกหนี้สินเหล่านี้เนี่ยก็ จะรุมเร้านะครับเพราะว่าสร้างหนี้ไปเยอะนะหนี้สินที่ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญแล้วกันที่ทำให้ยังอยากที่จะมาทำงานแล้วก็รักษาตำแหน่งงานตัวเองไว้นะโดยระดับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เกิดความเครียดครับแน่นอนครับใครมีหนี้มากๆมันก็เครียดนะหนี้ที่ผมคิดว่ามีได้แล้วก็เครียดน้อยที่สุดนะก็คือหนี้ซื้อบ้านนะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีบ้านอยู่เนาะแต่นั่นหนี้อย่างอื่นเช่นแบบพวกสินค้า Luxury Brand Name อะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวนี้บัตรเครดิตเขาชอบ ยุเรานะมือถือก็ดีluxury item ก็ดีนะเริ่มแบบผ่อนได้ไง10 เดือน20 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็รูดกันไปเพลินๆนะแต่ว่ามันก็ไปสร้างความเครียดครับแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ลดลงแล้วก็อาจทำให้ถึงขั้นที่ มีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งผลต่อชีวิตได้นะก็ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อยๆเพิ่มเลเวลความรุนแรงขึ้นแล้วกันนะ จากการสำรวจเนี่ยพบว่าแค่ Gen Z อย่างเดียวนะครับในอเมริกานะมีหนี้สินอย่างเป็นทางการนะครับอยู่ที่ราว 16,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 500,000 บาทต่อคนนะก็ต้องบอกเลยว่าคน Gen Z ที่อเมริกาก็คงขยันสร้างหนี้โดยไม่รู้ตัวนะเพราะว่าพอเริ่มทำงานได้เริ่มสร้างรายได้ได้ก็อาจจะใช้บัตรเครดิตมากเกินนะครับก็เลยมีหนี้กันค่อนข้างเยอะนะ โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทางด้านการเงินก็ได้วิเคราะห์ครับว่าคน Gen Z เนี่ยเป็นประชากรที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่แรงงานตลาดแล้วก็ต้องเผชิญกับเศรษฐกิจ ที่ชะลอตัวโรคระบาดตลาดแรงงานที่ไม่เสถียร คือถ้าใครติดตามข่าวสารในอเมริกาก็จะพบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกาจริงๆเนี่ยไม่ได้อยากทำงานที่เป็นพวกงาน service นะครับจริงๆไอ้งาน service ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นพวกผู้อพยพแรงงานแฝงอย่างเช่น คนที่ไปเรียนหรือว่าแรงงานต่างด้าวนะที่เข้าไปทำงานคนอเมริกันจริงๆเนี่ยไม่ชอบทำงานบริการนะแล้วก็งานบริการก็กลายเป็นงานที่คน Gen Z ไม่ชอบด้วยเช่นกันนะแล้วคน Gen Z เนี่ยเขาคุ้นเคยกับการทำงานที่ค่อนข้างยืดหยุ่นไงเพราะว่าเขาเจอสภาวะโควิดแล้วก็เจอพวกเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยแน่นอนนะมันก็เลยทำให้มันย้อนแย้งไงในขณะที่องค์กรส่วนใหญ่เขาอยากได้คนที่มาทำงานประจำแล้วก็กลับมาทำงานที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะแบบเต็มเวลา มันก็เลยย้อนแย้งกับพฤติกรรมของคน Gen Z นะก็เลยทำให้คน Gen Z เนี่ยเริ่มวิตกกังวลมันก็ฟังดูแปลกๆนะ ถ้าไม่ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองการที่จะได้เงินมันก็ยากนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คงไม่ได้พูดถึง Gen Z ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเด็ก Gen Z เนี่ยก็มีความรู้ความสามารถนะหลายคนก็ออกมาทำเรียกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเองนะดังนั้นก็อาจจะไม่สามารถเหมารวมได้แหละว่าคนรุ่นใหม่ทั้งหมดจะกลัว การถูกเลิกจ้างหรือว่าไม่อยากเป็นพนักงานประจำนะเพราะพอทำงานแบบสตาร์ทอัพเข้าจริงๆเนี่ยพบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะจริงๆแล้วทำงานตลอด24ชั่วโมงเลยใครที่เคยคุ้นเคยกับคนที่ทำงานสตาร์ทอัพจะพบเลยนะครับก็เป็นลักษณะเหมือน entrepreneur แหละก็คือทำงานด้วยตัวเองนั้น self-made เนี่ยก็จะไม่ได้มีเวลาทำงานแบบสุดขีดสุดความสามารถเพื่อที่จะสามารถทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพนะก็คงต้องให้กำลังใจคน Gen Z นะโดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยนะครับ คนกลุ่มใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่เรียกว่า ตลาดแรงงานนะก็คงต้องปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเหมือนกันนะครับว่าบางทีไอ้ความต้องการของตัวเองอาจจะไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานนะก็คงต้องปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับตลาดแรงงานหน่อยนะไม่งั้นเนี่ย ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนใช้เนาะก็น่าจะกังวลแบบนั้นเหมือนกันนะครับ